โดยพื้นเพเดิมแล้ว อดีตทหารเรืออาวุโสท่านนี้มิได้เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขชาวแหลมงอบจังหวัดตราดแต่อย่างใด แต่การตัดสินใจเข้ารับราชการทหารเรือเมื่อราวห้าสิบปีก่อนไม่เพียงเติมเต็มชีวิตลูกผู้ชายอันแกร่งกล้าสง่างามให้ท่านเท่านั้น หากยังเป็นเสมือนเข็มทิศชี้นำทางชีวิตให้ท่านอย่างพลิกผันเกินกว่าจะคาดเดา โดยเฉพาะการเข้าร่วมรบในสงครามทางเรือครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์ชาติไทย เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ทำให้ท่านตัดสินใจทิ้งบ้านเกิดในกรุงเทพมหานคร มาฝากชีวิตทั้งชีวิตไว้ที่อำเภอเล็กๆอันสงบเงียบ ริมฝั่งทะเลจังหวัดตราดแห่งนี้มาตราบจนปัจจุบัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ มาไม่ไม่นั่นไม่นึก
อดีตจ่าเอกประชุมวัยสุขศรีอำลาชีวิตข้าราชการทหารเรือมานานแล้ว แต่ในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม แม้วัยจะร่วงโรยถึง แปดสิบ ปีแล้ว แต่ท่านไม่เคยลังเลใจจะหยิบเครื่องแบบลูกประดู่มาสวมใส่อย่างภาคภูมิใจ เพื่อเข้าร่วมเดินขบวนกับลูกๆหลานๆในพิธีการรำลึกถึงอดีตผู้บังคับบัญชาที่เคารพรัก และเพื่อนร่วมรบผู้สละชีวิตเป็นชาติพลี ไปในการยุทธนาวีครั้งประวัติศาสตร์ซึ่งท่านเข้าร่วมเมื่อครั้งติดยศจ่าโท อันได้กลายเป็นฉากหนึ่งในชีวิตลูกประดู่ที่ท่านต้องจดจำไปชั่วชีวิต
วันที่ สิบเจ็ด มกราคม พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ควรอย่างยิ่งที่จะจารึกไว้เตือนใจของมวลไทยและดอกประดู่ทหารเรือไทยสองประการคือ เป็นวันแห่งความเศร้าและความมีเกียรติยศของชาติ วันนั้นดอกประดู่ซึ่งเคยเหลืองสะพรั่งอยู่เต็ม ต้องสละต้นจมท้องมหาสมุทรเสียหลายชีวิต หล่นเหลืองลงพลีพระสมุทรเพื่อความอยู่รอดของไทย โดยชาวประดู่นำเรือรบเข้าต่อตีอริราชศัตรูด้วยความเสียเปรียบยิ่ง หนังสือภาพเล่มนี้ถือเป็นเกียรติยศที่จะเล่าถึงวีรกรรม ทางทะเลของไทยครั้งนี้
ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ฝรั่งเศสซึ่งขณะนั้นเป็นมหาอำนาจทางทะเล และเป็นเจ้าอาณานิคมผู้ครอบครองอินโดจีนคือเวียดนามลาวและกัมพูชาไว้ในกำมือ ได้ส่งเรือรบมารุกล้ำน่านน้ำไทยทางด้านเกาะช้างจังหวัดตราด หมายระดมยิงหัวเมืองชายทะเลฝั่งตะวันออก เป็นการบีบบังคับข่มขู่ให้ไทยยอมจำนน
รบกันเหมือนสาดน้ำใส่กัน ทันใดนั้นเรือรบหลวงสงขลาถูกกระสุนเรือลามอตปิเก้เข้าที่ท้ายเรืออย่างเต็มที่ ทหารประจำปืนถูกสะเก็ดระเบิดเสียชีวิตทันที
สิบเจ็ด มกราคม เรือลาดตระเวนลามอตปิเก้และเรือปืนกับเรือดำน้ำของฝรั่งเศสรวมเก้าลำ ระวางขับน้ำรวมกันถึง สองหมื่น ตัน เผชิญหน้ากับเรือรบหลวงสงขลาเรือรบหลวงชลบุรีและเรือรบหลวงธนบุรีของกองทัพเรือไทย ระวางขับน้ำรวมกันเพียง สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ตัน ณ บริเวณน่านน้ำแห่งหมู่เกาะช้าง ไม่ต่างอะไรกับการต่อสู้ระหว่างราชสีห์กับหนู
การต่อสู้ดำเนินต่อไปอย่างดุเดือด ฝ่ายหนึ่งสู้เพื่อยึดครองดินแดน ฝ่ายหนึ่งสู้เพื่อความเป็นไทย เสียงปืนที่ยิงปะทะกันดังสนั่นจนพื้นน้ำสั่นสะเทือน
นาวาโทหลวงพร้อมวีรพันธ์ผู้บังคับการเรือรบหลวงธนบุรี ถูกกระสุนปืนข้าศึกถึงแก่ความตาย ภายหลังจากบัญชาการรบอย่างเด็ดเดี่ยวกล้าหาญ
ทัพเรือไทยสูญเสียเรือรบสามลำ ทหารประจำเรือ สามสิบหก นาย เป็นการสูญเสียที่ต้องจดจำตราบสิ้นลมหายใจ พื้นดินที่เราได้อยู่สุขสบายทุกวันนี้ เพราะใครถ้าไม่ใช่ความเสียสละอันยิ่งใหญ่ ของท่านยอมพลีชีวิตเข้าแลก แม้แต่ศัตรูก็ยังสรรเสริญ ประจักษ์พยานสำคัญก็คือ ฝรั่งเศสออกอากาศทางวิทยุกระจายเสียง สถานีไซ่ง่อน เมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม ส สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ว่า เราจะลืมเสียไม่ได้ที่จะสรรเสริญการต่อสู้อย่างทรหดของทหารเรือไทย เราขอน้อมเคารพพวกทหารเรือไทยที่ได้สิ้นชีพจากการต่อสู้จนถึงที่สุดอย่างสมเกียรติทหารเพื่อบ้านเกิดเมืองนอนของเขาด้วย
สมศักดิ์ศรีที่สุด เราไม่ได้แพ้นะ เราได้กำไรของเขาเนี่ยเสียชีวิต ยี่สิบสี่ คน โดยไอ้กระสุนปืนเราถูกป้อมท้ายเขาเนี่ยเสาท้ายเขาเนี่ยไฟลุกท่วมไปมองเห็นระหว่างที่เขาผละออกไป พอเขาถูกกระสุนของเราเต็มที่เหมือนกัน เขาถึงได้ผละไป แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้แพ้อะไรกัน ก็ถือว่าที่นี่ไปเป็นเป็นที่ที่ผมมามามาได้รับความเอื้อเฟื้อจากชาวแหลมงอบใช่ไหมในในในวันเรือแตกเนี่ยพวกในนี้เขาลงไปช่วยดับไฟจนถึงสี่โมงเย็นอยู่นะตั้งแต่เช้าอ่ะสี่สี่โมงสี่โมงเช้าเนี่ยเราเราเสร็จแล้วเราเราเอาเรือเข้ามาเกยตื้นแล้วจนกระทั่งเรือจมแล้วเนี่ยเขายังช่วยดับไฟอยู่ตลอดจะจีนแขกทุกคนนะเขายังรู้จักผมเราช่วยเขาช่วยจริงๆแล้วขึ้นมาเนี่ยเราไม่มีประตูเลยไม่มีเครื่องแบบเขายังมาเอาผ้าเอาอะไรมาแจกมันเป็นอย่างนั้นเขาคนที่มีมีน้ำใจผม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 ก็ถือว่าเราเราจะต้องอยู่ไปฝากชีวิตไว้ที่นี่
ไปไปไปช่วยเรือกันอ่าเรือเรือทนไฟติดอยู่นู่นเนี่ยไปช่วยกันก็ลงเรือกันลงเรือเล็กๆเอาไปกันเอาไปเอาหน้าเอาโพงคนละลูกก็ลูกก็ไม่รู้มันกี่ลูกกันนะมีกี่คนคนข้างบนก็มาช่วยกันไปที่เรือกันเนี่ยก็ตกใจอ่ะไปก็เพราะว่าฉันก็เอาไอ้ผ้าม่าเนี่ยผ้าม่าพื้นเสื้อยืดตวงเกงขาสั้นตวงเท่านั้นเองแล้วเขาก็เล่าให้ฟังอยู่ในเรือเนี่ยสิบสองคนอยู่ไอ้ที่ชั้นล่างอ่ะใช้เครื่องอ่ะแล้วก็เปิดดูเปิดฝาดูบทโถยก่อนคือกลมใช่ สิบสองคนเนี่ยกอดกันกลมตายอยู่ในเรือ แล้วก็เอาโลงมาใส่ เอาใส่แล้วก็เอาคืนทาเนี่ยแล้วก็เอาไปวัด ไปวัดแหลมงอบเนี่ยค่ะ ผู้การเนี่ยคนต้นกลเป็นไรว่าร้องไห้ตามทางไปเรื่อยจะแล้วก็ไม่ได้ขับรถเร็วนะคะเขาก็ค่อยเดินไปจะถึงวัดน่ะ ก็ร้องไห้กันทั้งนั้นน้ำตาร่วงกันไป นึกแล้ว ไม่อยากนึกเลย นึกคือเขาจะทำเพจครับ
ใต้ผืนน้ำแห่งหมู่เกาะทะเลตราด ห่างจากเกาะช้างด้านทิศใต้ประมาณ สี่ร้อย เมตร เจ้าหน้าที่หน่วยประดาน้ำแผนกปฏิบัติการใต้น้ำและถอดทำลายอมภัณฑ์กรมสรรพาวุธทหารเรือ ปฏิบัติการสำรวจซากเรือรบหลวงสองลำที่จมอยู่ใต้พื้นน้ำในระดับ หกสิบ ฟุต จากระดับน้ำทะเลปานกลาง นี่คือซากเรือรบหลวงสงขลาและเรือรบหลวงชลบุรีที่จมลงจากเหตุการณ์ยุทธนาวีเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เป็นเวลากว่า ห้าสิบ ปี ที่หลักฐานสำคัญทางประวัติศาสตร์ชิ้นนี้จมอยู่ใต้ทะเลแห่งหมู่เกาะช้าง การปฏิบัติงานใต้น้ำครั้งนี้จึงเป็นความพยายามของกองทัพเรือ ในการเก็บชิ้นส่วนเรือรบหลวงเพื่อนำขึ้นมาเก็บรักษา ก่อนที่จะสูญสลายไปตามกาลเวลา และเพื่อการศึกษาของอนุชนรุ่นหลัง แผงควบคุมเครื่องจักรไอน้ำเรือรบหลวงชลบุรี ลิ้นเปิดปิดน้ำมันอยู่ในลักษณะเปิดทั้งหมด แสดงให้เห็นว่าเรือจมลงในขณะที่กำลังเดินเครื่องเต็มตัว แท่นวางเข็มทิศไยโร เรือรบหลวงสงขลา อุปกรณ์สำคัญในการกำหนดทิศทางเรือ ท่อพูดสั่งการจากห้องบังคับการไปยังส่วนต่างๆภายในเรือ ชิ้นส่วนประวัติศาสตร์เหล่านี้จะถูกนำไปจัดแสดงณที่พิพิธภัณฑ์ทหารเรือ แม้เป็นเพียงชิ้นส่วนโลหะที่ไร้ชีวิต แต่ล้วนแฝงไว้ด้วยวิญญาณนักสู้ลูกประดู่แห่งทัพเรือไทยเต็มเปี่ยม ด้วยอาณาเขตกว้างขวางถึง สี่ร้อยยี่สิบเก้า ตารางกิโลเมตร เกาะช้างถูกจัดเป็นเกาะที่ใหญ่เป็นอันดับสองของประเทศไทย รองจากเกาะภูเก็ต รูปร่างของภูเขาบนเกาะ มองดูเหมือนช้างตัวใหญ่ทอดทะมึนอยู่เบื้องหน้า ทำให้เป็นที่มาของชื่อเกาะช้าง ชุมชนบนเกาะช้างก่อเกิดขึ้นเมื่อราวร้อยปีก่อน ในรัชสมัยพระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ห้า ส่วนใหญ่เป็นชาวจีนจากเกาะไหหลำ และชาวยวนจากเมืองเว อพยพมาทำการประมง ทำสวนมะพร้าว และหาของป่า ก่อนที่เกาะช้างจะกลายเป็นชุมชนใหญ่ที่มีความเจริญ เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลที่ได้รับความนิยมอย่างสูงในปัจจุบัน นายงดสลักเพชรวัย เจ็ดสิบสี่ ปี ใครๆบนเกาะช้างรู้จักท่านดีในนามกงหมอ เพราะท่านเป็นหมอยาสมุนไพรมาตั้งแต่ยังเป็นหนุ่ม ท่านมีสายเลือดชาวเกาะช้างเต็มตัว ด้วยเป็นหลานของคุณหลวงสลักเพชรพัฒนกิจ คหบดีเชื้อสายจีนที่ได้รับพระบรมราชานุญาตจากสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ห้า ให้ขึ้นมาตั้งชุมชนค้าขายบนเกาะช้างตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก หรือราว หนึ่งร้อยสิบ ปีมาแล้ว อันนับเป็นประชากรรุ่นแรกของเกาะช้างที่สร้างความไพบูลย์ให้เกาะช้างมาตราบจนทุกวันนี้ ด้วยชีวิตที่ดำเนินไปง่ายๆ ไม่ใยดีต่อการเปลี่ยนแปลงของเกาะช้างที่มาพร้อมกับนักท่องเที่ยวในระยะหลัง กงหมอพอใจที่จะเป็นสายเลือดสลักเพชรเพียงคนเดียวที่สืบทอดวิชาชีพหมอยารากไม้จากกงของท่านอีกทอดหนึ่งมาจนปัจจุบัน เช่นเดียวกับเหตุการณ์หนึ่งในชีวิต ซึ่งเป็นทั้งความภาคภูมิใจและความทรงจำฝังลึก แม้จะผ่านมาเนิ่นนานนับห้าสิบปีแล้วก็ตาม
แจวเรือไปแจวเรือไปถึงเนี่ยมองนู่นมองนี่ก็ยังไม่เห็นมีอะไรที่แรกอ่ะ ยังไกลอยู่ พอเข้าไปไกลเห็นคนกวักมือ โอ้กวักมือก็จะให้หลับเขาแจวเรือเข้าไปที่คน ไอ้ที่คนเนี่ยมันพ้นจากไอ้เรือที่จมมาเนี่ย ไกลประมาณนักหนานะ นี่ก็ปลายสะพานนะ ก็เรือเนี่ย แต่ตรงที่เรือเนี่ย น้ำมันมันทั้งนั้นเลยอ่ะ น้ำมันกิโลทั้งนั้น แต่ไฟมันดับแล้ว อ้าวหลับมาคนอ้าวยังมองนู่นอีกเขาเลยชี้นะเขาชี้เขานู่นนู่น แล้วก็ไปเถอะรับ รับมามันก็ มากันเข้าตั้งเจ็ดแปดคนแล้ว เขาบอกก็ทีเถอะ ไอ้แกเขาบอกเนี่ย แล้วก็ออกไปอีก ออกไปอีกไปเอาอีกไอ้คนที่ตายลอยเลยไปเจอเจอก็ยังไม่เอาเราทิ้งไว้นั่นก่อนเอาเป็นเป็นขึ้นบกก่อน แล้วพอส่งคนเป็นขึ้นบกหมดแล้วออกไปอีก ถึงไปเอาคนตายแล้วว่าเอ๊ะคนตายนี่เราจะไปไว้ที่ไหนกัน การที่ปรึกษากันเนี่ย เพื่อนหนึ่งเขาว่าเอาเนี่ยเข้าหาน้อยเนี่ยก็แล้วกัน หาตะฉายเนี่ย
วันที่ สิบเจ็ด มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ กงหมอและเพื่อนอีกสามคน แจวเรือจากอ่าวสลักเพชรออกมาช่วยทหารเรือที่รอดชีวิต
พอพอตอนที่ช่วยนี่พอเรือมาติด
ภายหลังเรือรบหลวงชลบุรีและเรือรบหลวงสงขลาถูกยิงจม
ตอนที่ช่วยมาแล้ว มีสติไหมครับ
โดยไม่เกรงกลัวเลยว่าเครื่องบินของฝรั่งเศสอาจบินวนมายิงถล่มอีก
แล้วอย่างคนที่เข้าไปลงไม่ไหวเลย ช่วยกันลากขึ้นไป
บริเวณนี้ชาวเกาะช้างเรียกว่า
เรือมันเข้าไป นี่
หาดทรายยาว
นี่อะ
ปัจจุบันเป็นแหล่งท่องเที่ยวจุดหนึ่งของเกาะช้าง
นี่แหละ บ้านโตของช่อง
ในอดีต
ตอนนั้นน้ำตอน
คือสถานที่ซึ่งกงหมอและเพื่อนๆนำทหารเรือที่รอดชีวิตมาพักฟื้น
ตอนนั้นเนี่ยกับตอนนี้น้ำมัน กันไหมตอนตอนที่เป็นครับน้ำขึ้นไปถึงนี่เยอะไหมครับ
การกลับมายังสถานที่ในความทรงจำของกงหมออีกครั้ง
ครับแล้ว
ได้ทำให้เหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ชัดเจนขึ้น
ตอนที่กงไปช่วยนี่กงเห็นสภาพทหารเป็นไงบ้างครับ
เลอะน้ำมันเลอะน้ำมันเครื่อง
ที่กงไปช่วย ตามตัวใช่ไหมครับแล้วน้ำมันเครื่อง
น้ำ น้ำมันเครื่องที่นั่นเนี่ยน้ำมัน ไอ้ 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 น้ำมัน
น้ำมันกิโลหรือเปล่า
กิโลกิโล
อ๋อแล้วอย่างบาดแผลตามตัวนี่ครับตามแขนตามขา
มีบางอันเล็กๆน้อยๆบางคนก็มี เลือดออก
คนก็เลือดออก
เนี่ยแล้วก็มีเนื้อวะ ที่ขาที่แขนนี่
แบบ คือจะโดน
ถามเขาเหมือนกันว่าเป็นอะไร
ครับ
เพราะว่า โดนสะเก็ดระเบิดเขาว่า
เป็นสะเก็ดระเบิดแล้วอย่างไฟตอนที่ไฟลุกเนี่ย ไฟได้ลวกเขาไหมฮะ
ลวกลวกลวกหลายคน
อืม
พวกไฟไหม้เขาบอกเนี่ย
ครับ
รับอีกทีรับก็ขึ้นเรือ
แล้วคนที่ที่รอดมาที่ขึ้นมาจากเรือเนี่ยขึ้นมาอยู่แล้วนี่แบบ มีสติหรือเปล่าครับคนที่มีชีวิตอยู่เนี่ย
มีมี เออแต่มีบ่าสองคน
มีมีเลยนะฮะ
มีบ้า
เป็นยังไงครับ
เขาว่ามันดังเหลือเกินเออ ไอเสียงปืนเสียงระเบิดมันดังเหลือเกินเอาขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วก็เอามาล่ามไว้ตรงนี้
อ๋อครับ แล้วเขา ต้องล่ามเลยเหรอครับ
ล่ามไม่จะวิ่งลงน้ำเรื่อย
แล้วเขาตะโกนว่าอะไรครับเขาตะโกนว่าอะไรครับ
เขาพูดเป็นเราฟังไม่ออกแล้ว
นะครับ
อืมเขาว่าจะไปสู้กับทหารอย่างเดียวอ่ะ
เหมือนกับว่าคือเสียสติแล้วตอนนั้น
เสียสติ
อืม
แล้วพวกเขาเองเขาบอกกันบ้าใช่ไหมนี่
ครับสองคนได้ไหมครับ
อืมแล้วเชือกล่ามไว้
อืมเอาเอาเชือกล่ามไว้เลย
<laughs> ล่ามที่โคนต้นเตยตรงนี้
อ้าวแล้ว เขาไม่ไปแอบอะไรเลยครับเขาไม่ไปแอบ
ไม่แอบเพราะเขา ผมเนี่ยก็อยู่มันบาบาสองคนหนึ่งก็อยู่มันก็ลามนั่นไปแล้วนะ
อืม
นี่พวกทหารเขาก็อุดไปคาใช่ไหม
แล้วรวมแล้วที่รอดชีวิตอยู่รวมทั้งคนบ้าด้วยเนี่ยทหารที่บ้าด้วยเนี่ยกี่คนครับ
เออ เราสิบห้าคน
สิบห้าคน
อืม
แล้วคนที่เสียชีวิตนี่ไปอยู่ตรงนู้นกี่คนครับ
สิบคนน่ะ
สิบคนได้
ประมาณเราสิบคน
แม้ไม่มีเหรียญผู้กล้ามาประดับคอ ไม่มีชื่อจารึกร่วมในตำนานวีรกรรมยุทธนาวี แต่กงหมอก็เป็นวีรชนในใจตนเสมอมา
ว่าในชีวิตของเราที่เราเกิดมาเนี่ย คงจะได้เห็นครั้งเนี่ยเป็นครั้งสุดท้ายยังไงไม่รู้คิดในใจว่างี้ รู้สึกดีใจเป็นของแรงกันนะเนี่ยให้เขารอดไปเนี่ย คือเขาเป็นคนช่วยประเทศชาติ แล้วนะปีนั้นนะผมก็ไปเลือกทหาร คือเขาปกป้องประเทศที่เราอยู่เนี่ยครับ มันยังมีความสุขตั้งแพลงใช่ไหมถ้าเป็นของคนอื่นไปเสียได้เงี้ย แล้วไม่รู้มันจะแค่ไหน
ลุงได้ความเป็นลูกผู้ชายมาลุงไปทั่วโลก ก็เพราะว่าเราได้เป็นทหารเรือ ภาษาเขาบอกว่า Join the Navy to see the world ภูมิใจว่าเรา เกิดมาทั้งชาติเนี่ยเราได้แทนคุณประเทศชาติแล้ว แล้วก็ไม่มีใครเหมือนเราด้วยหาหาไม่ได้ เออ เฮ้ย เออ นั่งเออเขาบอกเขาเขาบอกงวดหาด้วยงดงดเลย นั่ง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  เขางดสลัดเพชรไม่ใช่งวด
ไม่เจอกันสอง รวมสอง ไม่เคยเจอกันสองปีแล้วนะเนี่ย
เอ้ยหลายหลายปีเลย
หลายปี
อ๋อ แหมมันนั่นนะกับเขาเกาะคลุ้มอ่ะแหมใช่
เมื่อคราวสงครามฝรั่งเศสเนี่ยเรามารู้จักกันหลังจากนั้นมา
เออ นั่น มันเขาบอกว่าเครื่องงวดมาบอกไอ้ฮะ
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ฮะ
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
แปดสิบ
เจ็ดสิบสี่
เออ
คนละงวดกัน
เออ
หมวดไปลอยน้ำอยู่ที่
เออ
นาหมวดไปลอยน้ำอยู่ที่นาของคำนั่นแหละ
เออ
แล้วผมเก็บขึ้นมาไง
มัน มันมันมันนั่นนะ มันมันมีกลิ่น